หนึ่ง สอง
สองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ พวกเรามาจากกลุ่มการจัดทำข้อมูลเพื่อการจัดการแหล่งน้ำภายในวิทยาลัยเทคโนโลยีและสหวิทยาการครับ ผมชื่อพัฒน์ พดุงสุนทรารักษ์ครับ
ผมชื่อนายอุดมศักดิ์คำมาเมืองครับ
ผมชื่อนายนิลิขิตสิทธิประเสริฐครับ
แหล่งน้ำตามธรรมชาติเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากในการอุปโภคและบริโภค โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีผู้อยู่อาศัยอยู่ห่างไกลจากเขตเมืองหรือเขตเทศบาล ซึ่งวิทยาลัยเทคโนโลยีและสหวิทยาการนั้น ตั้งอยู่ในตำบลป่าป้อง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ภายในประกอบไปด้วยสถานีวิจัย อาคารเรียน 6 อาคาร โรงอาหาร 2 แห่ง และหอนักศึกษาอีก 5 อาคาร ซึ่งต้องรองรับบุคลากรประมาณ 600 คนที่ต้องอาศัยอยู่ในวิทยาลัยตลอดทั้ง 24 ชั่วโมง โดยมหาวิทยาลัยมีระบบการผลิตน้ำอุปโภคและบริโภคจากแหล่งน้ำทางธรรมชาติ แต่ในปัจจุบันบางพื้นที่ของมหาลัยนั้นมีระบบบำบัดน้ำที่ยังไม่มีประสิทธิภาพ แหล่งน้ำดิบที่นำมาใช้อุปโภคและบริโภคไม่สามารถนำทรัพยากรน้ำมาใช้ได้ทั้งหมด การบริหารน้ำจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ผู้จัดทำจึงทำโครงงานเพื่อสำรวจคุณภาพของแหล่งน้ำในวิทยาลัย จัดทำเป็นฐานข้อมูลเพื่อประโยชน์ในการบริหารจัดการในอนาคต และยังเป็นการกระตุ้นให้นักศึกษาได้ตระหนักถึงความสำคัญของแหล่งน้ำภายในวิทยาลัย ว่าเป็นแหล่งทรัพยากรที่มีคุณค่าในการใช้ประโยชน์และได้รับการดูแลสืบต่อไป
วิธีการทดลองนะครับ 1. สำรวจแหล่งน้ำภายในวิทยาลัยว่ามีแหล่งไหนบ้าง 2. วางแผนการทำงาน เตรียมวัสดุและแบ่งงาน 3. เริ่มตักน้ำตามแหล่งน้ำที่วางแผนเอาไว้ 4. นำตัวอย่างน้ำที่ตักเสร็จไปทดลอง สำรวจสิ่งมีชีวิตในน้ำโดยการนำน้ำตัวอย่างไปส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์มิวอาย วัดค่า TDS โดยใช้โปรแกรม ตรวจสอบและวัดค่าความเป็นกรดด่างโดยใช้เครื่องอ่านสี 4.4 สอบเทียบการอ่านค่าสีของเครื่องอ่านสี ร่วมกับชุดน้ำยาทดสอบไนเตรตและปรับปรุงโปรแกรมเพื่อวัดปริมาณไนเตรต 4.5 สอบเทียบการอ่านค่าสีของเครื่องอ่านสี ร่วมกับชุดตรวจวัดแอมโมเนีย และปรับปรุงโปรแกรมเพื่อวัดปริมาณแอมโมเนีย 6. วัดปริมาณออกซิเจนโดยชุดทดสอบ และวัดค่าความกระด้างน้ำโดยชุดทดสอบ 5. บันทึกผลการทดลองเพื่อจะนำข้อมูลไปเปรียบเทียบกับแหล่งข้อมูลที่ได้มาตรฐาน
จากผลการทดลองนะครับ พบว่าแหล่งน้ำพักน้ำข้างนอกนะครับ จะมีคุณภาพที่ดีที่สุด เพราะสิ่งแวดล้อมโดยรอบๆมี ร่มเงา แล้วก็มีพืชเป็นจำนวนมาก รวมทั้งยังมีปลาและแมลงอาศัยอยู่ด้วยรองลงมาก็จะเป็นน้ำพักข้างโรงอาหาร เป็นแหล่งน้ำที่ไม่มีร่มเงา และมีพืชขึ้นรอบๆ ไม่มาก เหมาะสำหรับนำมาใช้อุปโภคแล้วก็เพาะปลูก แหล่งน้ำต่อมาก็จะเป็นแหล่งน้ำข้างโรงผลิตน้ำ จะมีความเป็นกรดอยู่ในน้ำ ซึ่งเมื่อผ่านกระบวนการการปรับคุณภาพน้ำเนี่ยจะสามารถทำเป็นน้ำดื่มได้รองลงมาจะเป็นแหล่งน้ำข้างอาคาร C1 เป็นแหล่งน้ำที่ขุดใหม่ สามารถนำไปใช้รดน้ำต้นไม้ได้ แล้วก็ยังมีจิงโจ้น้ำอาศัยอยู่ด้วย
แหล่งน้ำรองสุดท้ายคือแหล่งเพาะพันธุ์ปลานิลที่ใช้เลี้ยงและเพาะพันธุ์ปลาได้
ไปนะครับก็คือแหล่งน้ำที่สกปรกที่สุดก็คือแหล่งน้ำหลังอาคาร C3 เพราะว่ามีคุณภาพของน้ำต่ำที่สุดไม่เหมาะกับการนำมาใช้ประโยชน์ จากที่ไปสังเกตมาพบว่าไม่มีสิ่งชีวิตอาศัยอยู่เลย แต่มีเศษอาหารมีซากพืชที่ตายแล้วทับถมมานาน จากผลการทดลองนะครับพบว่าสมมติฐานที่ 1 ที่ตั้งไว้ว่าแหล่งน้ำที่ใช้สำหรับผลิตน้ำดื่ม จะมีคุณภาพน้ำดีกว่าแหล่งน้ำอื่น ๆ นั้นไม่เป็นจริงครับ เนื่องจากผลการทดลองบ่งชี้ว่าแหล่งน้ำที่ดีที่สุดคือแหล่งน้ำพักน้ำข้างนอกครับและไม่ใช่แหล่งน้ำข้างโรงผลิตน้ำสมมติฐานที่ 2 แหล่งน้ำที่ใกล้กับแหล่งของเสียจะไม่มีสิ่งชีวิตอาศัยอยู่นั้นเป็นจริงครับ เพราะว่าแหล่งน้ำข้างตึก C3 นั้นไม่พบสิ่งมีชีวิต ส่วนสมมติฐานข้อที่ 3 นะครับ แหล่งน้ำที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เนี่ยจะมีความสะอาดใกล้เคียงกับแหล่งน้ำที่ใช้ผลิตน้ำได้ก็เป็นจริงนะครับ แหล่งน้ำที่มีสิ่งชีวิตนั้นมีความสะอาดใกล้เคียงกับแหล่งน้ำที่ใช้ผลิตน้ำครับ